สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการถอนเงินออกจากบัญชี XM นะครับ ซึ่งผมก็ได้เทรดเอาไว้เมื่อวาน1วันนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาสอนวิธีการถอนเงินกันนะครับ การถอนเงินจากบัญชี XM นะครับเบื้องต้นทุกท่านต้องทำการยืนยันตัวตนสมัครนะครับ เริ่มต้นจากการสมัครการยืนยันตัวตนทุกอย่างให้ผ่านเสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ เราถึงจะมาทำการถอนได้นะครับ เริ่มต้นเราก็เข้าไปในเว็บไซต์ของ XM เลยนะครับ xm.com เข้ามาเสร็จเราก็ล็อกอินเข้าไปนะครับ เราก็คลิกตรงล็อกอินตรงนี้นะครับ เราคลิกเข้าไปได้เลย ล็อกอินเสร็จเขาก็จะให้เราใส่หมายเลขบัญชีของเรานะครับ ซึ่งก็คือเป็นรหัส ID ที่ทาง XM ส่งมาให้เราในอีเมลนะครับ หากว่าเพื่อนไหนท่านไหนที่ลืม ID นะครับ บัญชีตรงนี้เราก็สามารถที่จะเข้าไปดูในเมลอีเมลของเราได้นะครับ หรือว่าถ้าหากว่าค้นแล้วไม่เจอก็ไปทักแชทนะครับ ไปหาแอดมินของเขาได้เลยนะครับ เราไปทักแชทเพราะว่าอย่างบัญชีของผมที่ผ่านมาผมก็เคยสมัครนะครับ แต่ไม่ได้ใช้นานนะครับ ก็สุดท้ายแล้วไม่รู้ทำยังไงก็คือทักแชทไปหาแอดมินนะครับ เป็นแชทแบบเรียลไทม์เลยนะครับ เราทักแชทตอนนั้น อีกสักครู่หนึ่งเขาก็ตอบนะครับ ไม่นานเรารอไม่นานนะครับ ไม่เกิน5นาทีเขาก็ตอบมา ก็แล้วเขาก็จะถามข้อมูลส่วนตัวของเราโน่นนี่นั่น เราก็ต้องบอกตามความจริงที่เราเคยแจ้งเขาไปนะครับ ตรงนี้เราก็ใส่เลข ID ของเรานะครับ ของผมเป็นเลข ID นี้ เลข ID ของผมตอนนี้ผมกรอกไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วน Password นะครับ Password ก็เป็นเลขตัวนี้นะครับนี้ผมก็กดล็อกอินเข้าไป ล็อกอินเข้าไปเสร็จ ทีนี้ก็เราก็กดตรงคำว่าถอนเงินเลย 20 นาทีนะครับ เงินเข้าบัญชีในเมืองไทยเราเราก็กดถอนครับ กดถอน ผมก็เหลือเงินทุนเอาไว้นะ 1,000 ก็ เอาไว้ถอนเอาไว้เทรดนะครับ ทีนี้ เราก็ มาคือถ้าหากว่าเพื่อนๆท่านไหนที่เราเข้ามาครั้งแรกนะครับ เมนูนี้มันยังไม่มีนะครับ แถวตรงนี้นะ แถวตรงนี้ยังไม่มี เรากดตัวนี้เลยนะครับ ก็คือ Online Bank Transfer นะครับ เรากดเข้าไปตรงนี้นะครับ ถอนเงิน กดเสร็จ เราก็จะมาเลือกธนาคารของเราตรงนี้นะครับ เรามาเลือกธนาคารของเราตรงนี้ ก็ดูว่า เรามีธนาคารอะไรบ้างที่เรา ได้เปิดบัญชีเอาไว้นะครับ มีตั้งแต่กรุงเทพนะครับ อยุธยา กสิกร กรุงไทย ไทยพาณิชย์นะครับ TMB นะครับ ก็ มีธนาคารแค่นี้นะครับ <coughs> ก็คือแนะนำเรา โอนเงินผ่านบัญชีไหนนะครับ ตอนที่เราโอนเข้าไปอ่ะ เวลาถอนก็ควรจะถอนเข้าบัญชีนั้นนะครับ หมายความว่า ครั้งแรกสมมุติเราเข้ากสิกรอย่างเงี้ย คือเราเอาเงินเข้าไปในระบบนะครับ โอนเงินเข้านะครับ ฝากเงินเข้าไปตอนครั้งแรกเราใช้บัญชีกสิกรบัญชีนี้อย่างเงี้ยนะครับ เวลาถอนตอนนี้เราจะถอนออกมาก็ควรจะเป็นบัญชีกสิกร ก็คือเป็นบัญชีเดิมนะครับ อย่างของผมเป็นกสิกรผมก็เลือกกสิกรเนาะครั้งแรก และตรงนี้เราก็กรอกหมายเลขบัญชี อันนี้สังเกตมันจะโชว์ขึ้นมาเลย เพราะว่าผมเคยถอนมันก็จำเลขบัญชีของผม อันนี้ก็ดีไม่ต้องกรอกบ่อยนะครับ กดไป จำนวนเงินตรงนี้นะครับ เราก็เลือกไปเลย ของผมเมื่อกี้ผมบอกว่าผมจะถอน 230 ผมกรอกไปเลยครับ 230ตรงนี้คือเดี๋ยวอธิบายตรงนี้นิดนึง ตอนแรกนะครับ คือเท้าความนิดนึงก็คือผมเพิ่งถอนครั้งแรกนะครับ ไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือผมใส่ไป 100 บาท ใส่ตรงนี้นะครับ 100 บาท แต่ เขาบอกว่าขั้นต่ำอย่างน้อยต้อง 165 อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขามีระดับในการถอนอะไรยังไงนะครับ หรือว่าบัญชีเก่าบัญชีใหม่ อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะ แต่เมื่อกี้ผมลองใส่ 100 นะครับ พอกดลองขอปุ๊บ เขาบอกว่าไม่ได้ เขาบอกว่าไม่ได้ ต้องอย่างน้อย 165 ดังนั้นแล้วผมก็เลยต้องกรอกเลข 165 สังเกตไหมครับ มันจะโชว์ออโต้เลยนะครับ ดังนั้นแล้วแต่ตอนนี้ผมจะถอน 230 ครับ ตามที่บัญชีของผมมีตอนนี้นะครับ 1,000 เป็น เงินทุนของผมที่ผมใส่เอาไว้เทรดนะครับ แต่ผมจะถอนกำไรตรงนี้นะครับ230 ถามว่าเราถอน 230 แล้วเงินจะเข้าบัญชีเรา 230 ไหม เงินเข้าเต็มเลยนะครับ เงินเข้าไม่มีค่าธรรมเนียมอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ อันนี้ผมทดสอบเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับ ก็ผมถอน 230 เดี๋ยวดูว่าจะเข้า 230 จริงไหมนะครับ แล้วเราก็มากดตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ กดร้องขอครับ กดร้องขอ ตอนนี้เขาแจ้งว่า ก็คือจะใช้เวลาภายใน 24 ชั่วโมงนะครับ ก็เขาจะโอนเงินให้เราภายใน 24 ชั่วโมง เข้าบัญชี MT5 นะครับของเราตรงนี้นะครับ บางท่านอาจจะเป็น MT4 MT4 นะครับ ของผมเป็น MT5 นะครับ ก็คือ MT5 ตรงนี้นะครับจำนวนเงินก็ 230 นะครับ สังเกตไหมครับตรงนี้นะครับ เมื่อกี้มี 230 เนาะ ตอนนี้ก็ ถูกถอนไปเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับ เงินก็จะเหลือแค่ 1,000 ตามนี้ ตอนนี้ณเวลานี้ที่ผมถอนเนาะ 11 โมงกับอีก 7 นาที ถ้า 20 นาทีนะครับ มันก็ต้องเดี๋ยวก็จะต้องมีข้อความมาตอน 11 โมง 27 นาที โดยประมาณนะครับ เราดูว่าเขาจะตรงเวลาเป๊ะไหม เดี๋ยวผมจะต้อง ถ้าหากว่าเงินเข้าแล้ว เดี๋ยวผมจะ นำคลิปมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับ 11 โมงกับอีก 27 นาทีนะครับ เราบวกไป 20 นาทีเนาะ นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันมาชมกันตอนเงินเข้าอีกทีหนึ่งนะครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวผมขอ stop วิดีโอเอาไว้ก่อนนะครับ ครับ ตอนนี้ 11 โมง 22 นาที ก็ เหลือเวลาอีก 5 นาทีครับ 5 นาทีสุดท้าย ดูซิว่าจะมีเมสเสจส่งมาในอีเมลในมือถือไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ลุ้นกัน เหลือเวลาอีก 4 นาที นะครับ จะตรงเวลาตามที่ผมว่าเป๊ะไหม 20 นาที นะครับ เดี๋ยวเปิด เมลรอก่อน เดี๋ยวเปิดเมลรอก่อนครับ อีเมลเปิดมารอเลย เปิดอีเมลรอเลยครับ อันนี้น่าจะเป็นอีเมลเก่าที่เมื่อกี้นะครับ อันนี้165เป็นอีเมลเก่านะครับที่เขาส่งมาเมื่อกี้ ก็เดี๋ยวก็คือจะมีอีเมลแบบนี้แหละนะครับส่งมาว่า เงินได้เข้าเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยได้รับอนุมัติเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับเราเปิดเมลรอเลยตอนนี้เหลือเวลาอีก3นาทีสุดท้ายนะครับ3นาทีสุดท้ายมาลุ้นกัน ที่ผมเทรดนะครับ ก็เล่าให้ฟังกันแล้วกันนะครับก็คือ บัญชีที่ผมเทรดก็ คือผมเทรดทองนะครับเทรดทอง รู้สึกว่า ช่วงนี้ ทองมันขึ้นเนาะ ผมก็เลยมาเทรดทอง ก็เลือกเป็นบางตัวนะครับ ก็กะว่าเงิน 1,000 เนี่ย เงิน 1,000 เนี่ยอย่างน้อยช่วงนี้ก็ขอ คือที่ผมไม่เทรดเยอะเพราะว่า เราความรู้เรายังมีไม่มากผมก็เลยลองผิดลองถูกดูก่อน นะครับเพราะว่าสมมุติ 1,000 เงี้ยหายไปเราก็ไม่ซีเรียสครับก็เงิน 1,000 เนาะเราก็ไม่ซีเรียสอย่างน้อยก็เราใช้ซื้อเป็นความรู้ นะครับอย่างน้อยๆตอนนี้ผมก็ถอนมาเป็นกำไร300กว่าบาทละนะครับ390มั้งนะรวมยอดเดิมนะครับ390ดังนั้นแล้ว ก็ อย่างน้อยผมก็มีทุนเอาไว้ในมือแล้วนะครับ390เหลือทุนตรงนั้นก็เหลืออีกแค่600นะครับ600กว่าบาท600กว่าบาทก็610บาท มาละนะครับมาละนะครับ ข้อความในมือถือเตือนเข้ามาละนะครับยังไม่ถึง20นาทีเลยอันนี้25นาทีเองนะครับ มาดูกันว่า ตรงนี้นะครับ มีข้อความใหม่เข้ามาละนะครับ เข้าไปดูซิ จริงหรือเปล่านะครับนี่ นะครับตรงนี้นะตรงนี้นะครับ230 บาทได้รับการอนุมัติแล้วนะครับดำเนินการเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ นะครับ ก็ โอ้โหรอบนี้เร็วนะครับประมาณแค่18 นาทีเอง นะครับไม่ถึง20นาที เราตีไปประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ ทีนี้เราลองไปดูในบัญชีของเราว่า เดี๋ยวนะ ที่ การถอนนะครับเราไปดูว่าประวัติการถอนตรงนี้นะครับประวัติการถอนหรือว่าคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับสมมุติคลิกตรงนี้ แล้วเราก็ไปดูประวัติการถอนว่าได้รับอนุมัติ เสร็จแล้วก็มาเลือกช่วงเวลานะครับ เราถอนวันนี้ใช่ไหมครับกดวันนี้ ป๊บ ตรงนี้นะครับสังเกตนะครับ230 บาทได้รับการอนุมัติแล้วนะครับนี่ตรงนี้ ได้รับการอนุมัติแล้วก็เงินเข้าเรียบร้อยนะครับให้เห็นจะๆเลยว่าการถอนนะครับเขาเร็วจริงๆนะครับ
สาธิต
ครับยังไง ฝากติดตามนะครับ ฝากติดตามนะครับกดกระดิ่งเตือนนะครับเวลา มีคลิปใหม่ๆ ส่วนใหญ่ผมก็จะอัดคลิปใหม่ๆนะครับเป็นเทคนิคต่างๆนะครับรวมถึงงานต่างๆนะครับงานช่างต่างๆที่ผมทำเนาะนะครับส่วนใหญ่ก็คือเป็นเทคนิคนะครับก็จะเป็นความรู้นะครับให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมทำออกไปนะครับอาทิตย์หนึ่งก็ประมาณ 2-3 คลิปเลยนะครับที่ผม ได้โพสต์ลงไปใน YouTube นะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับนี้ก็ขอบคุณครับ